มื้อนี้ก็พากันลุกออกจากที่นอนเป็นตะเว็นตะเว็นตะเก่าเด้ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามื้อนี้มาหากินข้าวอยู่ในซอย บ่ได้ไปกินข้าวอยู่นำข้างทะเล ก็เลยฟ้าวพากันมากินก่อนตะเว็นสิตกดินนั่นล่ะ เพราะว่าหยังว่าติ กินข้าวแล้วก็สิไปย่างข้างชายหาดเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินคือเก่านั่นตั๊ว มื้อนี้กับข้าวของเฮาก็สิมีสองสามอย่าง คุณสาก็ว่าอยากกินกุ้งย่าง ตำบักหุ่ง แล้วก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วง เพิ่นว่า ก็เลยได้สั่งให้ตามคำบัญชาของเพิ่นนั่นล่ะ ก็สิได้สั่งตามคำสั่งนั่นตั๊ว พวกเธอว่าบ่ เพราะว่าเขาเป็นคนจ่ายเงินแหม <laughs> ทีแรกก็ว่าสิได้ใช้ซ้อนใช้ส้อมแล้วเด้อปอกกุ้งนั่นน่ะ แต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมามันละเป็นเคียงๆ ก็เลยได้ใช้มือซ้ำตั๊วบัดนี้ กินไปกินมาก็แค้น เอากินน้ำรองคอจักหน่อยซะก่อน พอตั้งแต่กินข้าวกินน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ได้เวลามาย่างชายหาดเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินเด้บัดนี้ เบิ่งติล่ะพวกเธอ เบิ่งเบิ่งเบิ่งบรรยากาศ จั่งแม่นมันสวยมันงามได้ทุกมื้อเนาะ ฉันก็บ่สงสัยดอกว่าเป็นหยังคุณสาของฉันค่อยมักมาเช่าทะเล โอ้ บ่แม่น เช่าโรงแรมที่มันอยู่ข้างทะเล <laughs> เช่าทะเลบัดนี้แหม ผู้ใดพาว่าล่ะหือ ผู้ใดเขาเช่าทะเลได้ พวกเธอว่า ก็จะแม่นเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ ฉันก็ได้ เอา มาหาเบิ่งบรรยากาศข้างชายทะเลต่อบัดนี้ มื้อนี้คนก็เป็นฮูปหลายหลายเด้ อันนี้ก็สิเป็นร้านอาหารที่พวกเฮามักมานั่งกินข้างชายหาดนั่นล่ะ มื้อนี้ก็บ่ได้มานั่งกิน แต่ก็ย่างผ่านอยู่ ย่างไปย่างมาฉันก็พ้อภาพที่ประทับใจคักพวกเธอเอ้ย ก็เลยเอามาสู่พวกเธอเบิ่งนี่ล่ะ ฝรั่งถือถุงขยะหาย่างเก็บขยะเทิงชายหาดพวกเธอ ฉันก็ว่าฉันอยากไปซอยเขาเจ้าอยู่เด้ ฉันก็ถามคุณสาของฉันว่า ป้าๆ เฮาไปหาซอยเพิ่นเถาะ คุณสาของฉันนางก็ว่าบ่ต้องไปดอกพะนะ ว่าเบิ่งติล่ะ แล้วก็ดึงแขนฉันไว้ จับมือฉันไว้ สงสัยสิย้านฉันไปตกหลุมรักผู้บ่าวเก็บขยะซะใดบุ <laughs> บ่แม่นดอก ฉันนี่ล่ะเป็นคนไปจับมือเขามาจับมือเจ้าของนั่นน่ะ กะโอ้ย ฉันก็อยากสวีทเนาะสู เห็นว่าก็ได้ ก็ทำท่าย่างจับมือกันจักเล็กจักน้อย มาฮอดก็สิมาพ้อนี่พวกเธอ กลุ่มผู้บ่าวเตะบอล เตะบอลฉันก็ว่าแม่นเดาะตะกร้อ พวกเธอเบิ่งติล่ะ ส่วนมากที่ฉันเห็นสิมีตั้งแต่ผู้บ่าวอาหรับแหมเธอ ที่มันมีหนวดมีเครานั่นแหม ฉันก็บ่ฮู้ดอกว่าประเทศใด แต่ว่าส่วนมากสิเป็นสไตล์นั่นล่ะ ถ้าผู้ใดมักสไตล์แบบนี้ก็มาภูเก็ตได้เลยเด้อ ช่วงนี้จะแม่นมันหลายคักซะ เบิ่งติล่ะนั่น พากันจับกลุ่มเตะบอลกันไปกันมาเล่นอยู่นั่นน่ะ พวกเธอก็เบิ่งเอาโลด มีแต่คนหุ่นล่ำๆ เอา อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศหน้าโรงแรมของฉันเด้ พู้นน่ะ เธอเบิ่งติล่ะ อันนั้นก็สิเป็นผู้บ่าวชกมวยกัน โอ้ย เขาเจ้าก็มาเฮ็ดกิจกรรมริมชายหาดตอนพระอาทิตย์ตกดิน เพื่อสิกินฟีลความสวยงามและความ Amazing ของหาดประเทศไทยติล่ะเนาะ นี่ก็สิเป็นกลุ่มผู้บ่าวเดาะบอลที่ฉันย่างผ่านแล้วก็ถ่ายวิดีโอมาให้พวกเธอเบิ่งก่อนหน้านี้นั่นล่ะ นับเบิ่งติล่ะนั่นว่ามีจักคน มื้อนี้อาหารหูอาหารตาของเฮาก็สิเป็นฮูปหลายแหน่จักหน่อยดอกเด้อ ฉันก็อิ่มอกอิ่มใจอิ่มตาไปนำอยู่ พู้นน่ะ ผู้บ่าวเก็บขยะของฉันก็ยังเก็บขยะบ่ทันได้เลิกอยู่พวกเธอเอ้ย ฉันนี่ก็อยากไปย่างเก็บซอยอยู่เด้ คันบ่มีบอกข้างๆ นี่ฉันก็สิย่างไปซอยเขาเจ้าอยู่นั่นล่ะ บ่ได้เฮ็ดหยังก็ไปย่างหิ้วถุงซอยก็ยังดีเด้เนาะ พวกเธอว่าบ่ เอาเป็นว่ามื้อนี้ฉันก็มีความแบบว่าอิ่มตา อิ่มอกอิ่มใจไปหลายเติบอยู่นั่นล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะเด้อ เอาอาหารตงอาหารตามาสู่เบิ่งซื่อๆ คันแม่นมาพ้อจั่งซี้ซุมื้อก็คงสิดีเนาะ พวกเธอว่าบ่ ก็คงสินอนหลับฝันดีคักเด้เนาะ